ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น ส่งผ่านความรู้สึกไปทั่วสัมปรางกาย แล้วมารวมอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก เบาๆ สบายๆ คำว่ารู้สึก ไม่ได้กำหนด ไม่ได้จดจ้อง แต่เป็นสภาพรู้ที่ ที่เป็นกลางๆ รู้สึกแล้วผ่อนคลาย รู้สึกแล้วเบาสบาย รู้สึกแล้วเยือกเย็นแล้วก็เป็นสุข แต่ถ้าเรารู้นึก มันจะมีการปรุงแต่ง การคิดนึกเรื่อยไป สังขารต่างๆก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้ากำหนดรู้สึก อยู่ที่กาย อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก การปรุงแต่งจะถูกตัดสภาวะไป จิตจะอยู่กับผู้รู้ อยู่กับตัวรู้ และรู้อย่างบริสุทธิ์ด้วย ปกติแล้วผู้รู้นี้มีกิเลสแทรกซึม รู้แล้วไม่นิ่งไม่เฉยไม่บริสุทธิ์ในสภาพรู้นั้น เกิดด้วยโมหะ เกิดด้วยโทสะ ปรุงแต่งไปมากมาย ดังนั้น ในการภาวนาจิต ใช้สติ รู้สึกอยู่ที่ลม สมาธิก็จะเกิด ความตั้งมั่น สมาธิก็จะไปทำหน้าที่อบรมจิต เมื่อจิตมีสมาธิมาอบรม ปัญญาก็จะเพียรเกิด ดังนั้นสติสมาธิปัญญา จะเป็นการทำหน้าที่ส่งต่อกันอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เสถียรหล่อล้อมรวมเป็นหนึ่ง สติก็เกิดจากศีล ในการใช้ชีวิตตามปกติ ดังนั้นศีลต่างๆ คือให้เราเพียรมีสติ มีขอบเขต มีการกำหนดจิต มีข้อห้าม เอาศีลเป็นเครื่องระลึก เป็นศีลานุสติ ตั้งแต่เช้าจนเย็นในการใช้ชีวิตตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่งหลับ ให้มีศีล อีกหนึ่งนัยยะก็คือให้มีสตินั่นเอง เอาศีลเป็นเครื่องระลึก เพราะถ้าให้ดูลมให้กำหนดในละเอียดที่ลงไป เราจะกำหนดไม่ได้ เพราะยังเป็นฆราวาสน้อย เป็นมนุษย์น้อย ที่ต้องอยู่กับการกับงาน อยู่กับโมหะโทสะรอบข้ารอบกายรอบใจ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐเลิศล้ำ จึงได้วางศีล ข้อห้าข้อแปดเอาไว้ให้ฆราวาสน้อยอย่างเราได้เพียรมีสติ เราก็ใช้ชีวิตตามปกติ เพิ่มเติมคือมีสติอยู่กับศีล ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า เป็นเครื่องป้องกันตัวเอง เมื่อมีสติ เช้าจรดเย็น เรียกว่ามีศีลบริสุทธิ์ หรืออาจจะบกพร่องไปบ้าง แต่โดยรวมแห่งจิตแล้วคือเจตนาเป็นกุศล เป็นบุญ เวลาเรามานั่งภาวนาทีนี้ เรามีศีลเป็นพื้น มีสติในการกำหนดอยู่แล้วตลอดทั้งวัน สมาธิจะเกิดไวมาก โอ้อัศจรรย์จริง แค่กำหนดความรู้สึกแผ่ซ่านไปทั่วสัมพรางกาย ทั่วทุกรูขุมขน ทั่วทุกเส้นเอ็น สมาธิก็เกิดแล้ว เบาสบาย เยือกเย็นแล้วก็เป็นสุข จิตผู้รู้นิ่งอยู่กับกายกับใจ อันนี้เรียกว่าสัมมาสมาธิ ดังนั้นในทางปฏิบัติ ขอเพียรมีสติตั้งแต่เช้าตื่นนอนจรดเย็นเลยนะ ไม่ใช่ว่ากลางวันปล่อยทิ้งไปเลย ตอนเย็นจะมานั่งกำหนดสติ เตลิดไปทั้งวัน จะมากำหนดทีเดียวตอนเย็นไม่ได้ นั้นให้เราทั้งหลายนี่ เก็บรายละเอียด เก็บดีเทลแห่งการใช้ชีวิต ให้ความสำคัญในศีลมากขึ้น ในทานมากขึ้น ในสติมากขึ้น ในสวดมนต์มากขึ้น แม้ที่สุด ในการสนทนาธรรม ฟังธรรม ใส่ใจมากขึ้น เล็กๆน้อยๆ มีประโยชน์ทั้งนั้น โดยเฉพาะเรื่องของธรรมะ เป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำที่สุด ให้เห็นคุณค่าแห่งพระธรรม เราหลงประเด็นไปเห็นคุณค่าของกิเลสมามากมายแล้ว ถูกกิเลสฆ่ามานับร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้ง เพราะเราหลงค่า คือเรา ไปหลงให้ค่าในกิเลสอันว่าเป็นโมหะโทสะ มีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องล่อ บัดนี้มาทราบมีสติมาระลึกถึงศีล เราเข้าใจคุณค่าแห่งพระธรรม ซึ่งเป็นคำสั่งสอนอันเป็นทางสายกลางอันเรียบง่าย ขอให้เรามีสติในการเพียรกระทำตั้งใจใส่ใจ รักษาใจ รักษากาย รักษาวาจา หล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง ตั้งมั่นในความดี สมาธิจะเกิดง่ายมาก แล้วก็เป็นสัมมาสมาธิด้วย เมื่อสมาธิเกิด ปัญญาเกิด ทำงานร่วมกัน อบรมจิต ที่มีความสงบพอสมควรตามที่เราจะทำได้ ความสว่าง ความรอบรู้ในกองสังขาร การเข้าใจในไตรลักษณ์อันความไม่เที่ยงเป็นต้น ก็จะเกิดขึ้นแห่งจิตดวงนั้น คือจิตผู้ทำสมาธิดังเราทั้งหลาย เรียกว่าไตรลักษณะ ก็จะเกิดขึ้น จะเห็นความไม่เที่ยงแห่งกายของตน แห่งวาจาของตน แม้ที่สุด แห่งความคิดที่ปรุงจิตในใจ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คิดแล้วคิดเล่า เกิดดับอยู่เป็นร้อยครั้งพันครั้ง แต่ก่อนไม่เห็น พอเริ่มมีสติ เริ่มมีสมาธิ อันเป็นสัมมาสมาธิอย่างถูกต้อง ญาณ ญาณปัญญา ญาณะก็คือเครื่องรู้ ก็จะเพียรเกิด ทั้งหมดที่พูดนี้เป็นสิ่งที่เรียบง่าย ไม่ได้อัศจรรย์ ไม่ได้ ล่องลอย ไม่ได้ตัวระเบิด ไม่ได้นั่งตัวแข็งอะไรนะ ไม่ได้มีสภาวะอะไรเลย เป็นสภาพธรรมที่เกิดดับจริง เป็นสภาพรู้ที่บริสุทธิ์จริงๆ พุทธบริษัททั้งหลายผู้เพียรปฏิบัติ ไม่ได้ยากนะ ธรรมะอันเรียบง่ายสบายๆ ดังทางสายกลาง ตั้งมั่นในความดี มีสติด้วยดี ทำสมาธิพอดี ญาณปัญญาตัวรู้ก็จะเกิดขึ้น เบื้องต้นรู้ผิดรู้ถูก รู้บาปบุญคุณโทษ รู้ควรไม่ควร รู้จักนอบน้อมถ่อมตน รู้จักการเสียสละคือการให้ทาน คือสละความโลภออกจากใจจริงๆ สละความตระหนี่ออกจากใจเสียก่อน ค่อยไปให้ทาน แต่เราไปให้ทานก่อนเราไม่สละความตระหนี่ถี่เหนียวออกไป เราไม่สละความโลภออกไป ทานก็เลยไม่ได้เป็นผลเข้าไปในจิตที่จะไปละคลายความตระหนี่ถี่เหนียว องคุณแห่งโสดาบันก็เลยไม่เกิด เพราะพระโสดาบันคือ ความโลภเบาบางจางคลายไป ความตระหนี่ถี่เหนียวหายไป ถ้าเราเข้าใจถูกในการภาวนาจิต จะมาชำระจิต จะมาชำระความตระหนี่ถี่เหนียว โลภโกรธหลงให้เบาบางจางคลายไปโดยการภาวนาจิต คือสร้างญาณ สร้างญาณะ สร้างตัวรู้ เครื่องรู้ ในจิตแห่งตน ในระบบแห่งความคิดแก้ไขตนเองก่อน แก้ไขจิตก่อน แก้ไขระบบความคิดก่อน ให้คิดถูกเป็นสัมมาทิฏฐิ คิดถูกยังไง คิดถูกว่ากายนี้ไม่เที่ยง มีการเกิดดับซ้ำแล้วซ้ำเล่า วาจาของเราก็ดังเดียวกัน เช่นเดียวกันแม้คนอื่น พูดไปต่างๆนานาตามความคิดที่ปรุงแต่ง แม้จิต สังขารความคิดที่คอยปรุงแต่งจิต หาความแน่นอนไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีการอบรมจิตแล้ว ก็เป็นไปต่างๆนานาแล้วแต่กิเลสจะสั่งให้ทำ ให้พูดให้คิด น่ากลัวที่สุด ดังนั้นท่านทั้งหลาย จงมาใส่ใจในจิตแห่งตน เพียรภาวนาจิต ดูจิตตนเองว่ามีมายาสาไถสิ่งใดไหม สะสางมันออกไป อย่าเก็บเอาไว้ อย่ามีอัตตาตัวตน ในการประพฤติปฏิบัติ ในการให้ทานสวดมนต์ในการเป็นคนดี จงละอัตตาเสีย ทิฏฐิมานะก็จะไม่มีที่ตั้ง กิเลสต่างๆก็จะเบาบางจางคลายลงไป พระคุณเจ้าพระอาจารย์อยากจะบอกว่า อันว่าโมหะโทสะ ความโกรธ ความโลภ ความหลง ต่างๆที่เราเคยมีเคยเป็นน่ะ มันไม่ใช่เรา วันนี้มาทำสมาธิภาวนา จากประสบการณ์ที่ได้ศึกษาพระธรรม เราหลงว่าสิ่งนั้นเป็นเรา อันว่าโลภโกรธหลงกิเลสราคะโมหะโทสะต่างๆ นั่นคืออาการของจิต ที่มันคอยปรุงแต่งให้เราหลง ยึดว่าเป็นเรา เลยพูดและกระทำออกไป หากรู้เช่นนี้แล้ว ได้ภาวนาแล้ว ให้เห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นแค่อากาศ เหมือนเราดูหนัง หนังรบราฆ่าฟันกัน หนังโลภหนังโกรธ เหมือนเรา เราเนี่ยดูเรื่องราวอยู่เรื่องราวหนึ่ง ในชีวิตของเราเองเป็นผู้แสดง หากทำสมาธิอย่างถูกต้องผู้รู้เกิดขึ้น จะมีผู้รู้นี่ดูความคิดเราที่ปรุงแต่งอยู่ เหมือนเราดูหนัง คือแยกผู้รู้ออกไปจากความคิดที่มันคอยปรุงแต่งต่างๆนานา แต่ก่อนนี้มันผสมกันอยู่ แยกไม่ออก เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์มากมายเกิดดับอยู่ บัดนี้ให้มีอีกผู้รู้ผู้หนึ่งคอยดูความคิด คอยวิจัย คอยศึกษา คอยดูการกระทำของตน ตลอดเวลาที่เรานั่งสมาธิ ตลอดที่ดำเนินชีวิตอยู่ ให้เห็นอาการ อย่าไปเป็นอาการ ขอเน้นย้ำ โมหะโทสะคืออาการของจิต ซึ่งไม่ใช่เรา เราไปหลง ถ้าเรามีตัวรู้เกิดขึ้นจะเห็นว่า สิ่งเหล่านั้นคืออาการของจิต ไม่ใช่จิต ไม่ใช่เรา แยกออกมา อันดับแรก เบื้องต้นคือให้แยก ผู้รู้ออกจากสิ่งที่ถูกรู้คือความปรุงแต่งต่างๆนานา อย่าไปเป็นอาการนั้น ไม่ว่าโมหะโทสะจะเกิด เราแค่รู้และก็นิ่งอยู่ ไม่นานมันก็ดับ อดทนอีกนิดหนึ่ง ใจเย็นอีกนิด มีสติ มีสมาธิตั้งมั่น พิจารณาอีกนิดหนึ่ง ไม่มาก เท่าที่เราจะตั้งมั่นได้ เท่าที่เราจะพิจารณาได้ ญาณปัญญาจะทำงาน เราจะเห็นทั้งหมดเลย โลภโกรธหลงเป็นแค่อาการ ไม่ใช่เรา อย่าเข้าไปเป็น เราคือผู้รู้ ผู้นิ่งอยู่ อยู่กับสมาธิ อยู่กับปัญญา อยู่กับศีล ที่พ่อผู้ยิ่งใหญ่ ได้ตรัสเอาไว้แสดงเอาไว้ว่าเป็นสิ่งประเสริฐเลิศล้ำ สมาธิปัญญาศีลทานศีลภาวนา มาอยู่กับสิ่งนี้ แล้วเราจะไปเห็นโลภโกรธหลง อิจฉาริษยา คอยปรุงแต่ง คอยเกิดดับอยู่ เมื่อรู้ชัดในจิต แยกความคิดที่ดีและไม่ดีออกได้ เราจะเป็นผู้นิ่งแหละทีนี้ การพูดจะน้อยลง ความสงบจะมากขึ้น ผู้รู้จะมากขึ้น คือรู้นิ่ง ไม่ไปเป็นอากาศ วันทั้งวันแหละทีนี้ ไม่ใช่เฉพาะเวลานั่งหลับตา ใช้ชีวิตตามปกติ เราก็จะมีผู้รู้ คอยดูจิต คอยดูการปรุงแต่งของจิต วงเล็บจิตตัวเราเองนะ เฝ้าดูอยู่ เมื่อเห็นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น ญาณปัญญาก็จะทำงานนะ อ๋อ มันไม่เที่ยง จากการฟังธรรม ไม่เที่ยง เราไปหลงยึดว่ามันเที่ยง ก็จะเกิดความเบื่อหน่ายทีนี้ เห็นจิตตนเองนี่แหละไม่เที่ยง เห็นความปรุงแต่งความคิดในจิตนี่มันพาให้เราทุกข์มากมาย เฝ้าดูรู้อยู่ การภาวนาก็จะเกิดตลอดทั้งวันทีนี้ ไม่ต้องรอนั่งสมาธิตอนเย็น ไม่ต้องรอวันพระ ไม่ต้องรอเข้าพรรษาออกพรรษา ไม่ทันกิเลสหรอก จะมีอยู่ตลอดในการใช้ชีวิตตั้งแต่ตื่นขึ้น ดำเนินชีวิตตามปกติจนกระทั่งหลับนอนพักผ่อน ก็จะครองผู้รู้อยู่ สติรู้อยู่ อันนี้คือการภาวนาที่เรียบง่าย สบายๆ ดังทางสายกลางที่พระคุณเจ้าได้ลงมือปฏิบัติแล้ว เห็นผลตามสมควรแก่การปฏิบัติแล้วมาบอกต่อ หากว่าเราทั้งหลายเป็นฆราวาสน้อย ทำได้ไม่ยากหรอก มันยากที่ว่าเราแล่นเลยไป พอนั่งแล้วก็เกิดสภาวะนั้นสภาวะนี้ อันนั้นคือหลงเนี่ย ขอให้มีผู้รู้ว่ามันเป็นแค่สภาวะ เป็นแค่อาการอย่าไปเป็น แค่นี้เอง แค่รู้ว่าไม่ใช่เรา เห็นเป็นอาการสภาวะต่างๆมีร้อยแปดพันเก้า ต่างคนต่างเกิดไม่เหมือนกันหรอก แต่ สภาพธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจน่าใส่ใจ และเป็นสิ่งที่ต้องใส่ใจ สภาพธรรมที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลา ความคิดจิตปรุงแต่งเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ ทำไมไม่สนใจไม่ใส่ใจ ไปสนใจแต่เป็นสภาวะ อย่างนั้นอย่างนี้ ตัวแข็งตัวแตกตัวระเบิดอะไรไป มาสนใจสภาพธรรมที่มันเกิดดับดี บุคคลใดเห็นความไม่เที่ยง เห็นการเกิดดับ อยู่เนืองๆ อยู่บ่อยๆ เห็นอย่างแจ่มแจ้ง นั่นแหละ ถึงจะเรียกว่าเป็นทางแห่งพระนิพพาน อันเป็นธรรมหมดจด เมื่อเห็นความไม่เที่ยงแล้ว เขาย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง ก็คือสิ่งที่เรายึดถือว่าเราเป็นอาการสุขทุกข์นั้น ตลอดชีวิตที่ผ่านมานั่นแหละ หลายภพหลายชาติด้วย แม้จะมีความสงบมากน้อยก็แล้วแต่ จงใช้ญาณปัญญาในการพิจารณา ให้เห็นความคิดว่าไม่ใช่เรา เราไม่ใช่ความคิด ความคิดคืออาการของจิตคือการปรุงแต่ง สิ่งนั้นแหละ เกิดดับอยู่ตลอดเวลา สภาพธรรมที่เกิดดับอยู่ในใจในจิต ในทุกดวงจิต ขอให้เราใช้สติ ใช้สมาธิ ปัญญาหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง เข้าไปเห็นให้ได้ แม้ขณะหนึ่ง แม้เสี้ยววินาทีหนึ่ง ก็ประเสริฐกว่า มีชีวิตตั้งร้อยปี แต่ไม่เคยเห็นการเกิดดับเลย ไม่เคยเห็นความไม่เที่ยงเลย บุคคลใดเห็นความไม่เที่ยง เห็นการเกิดดับ แม้เสี้ยววินาที แม้ชั่วลัดในมือชั่วขณะหนึ่ง ก็ประเสริฐเลิศล้ำกว่ามีชีวิตตั้งร้อยปีแล้วไม่เห็น การเกิดดับเลย ดังนั้นหากเราเป็นลูกของพระศาสดา ผู้บวชด้วยใจ ปวัชชะคือเว้นจากบาป ผู้มีใจเป็นพระแม้กายจะเป็นฆราวาสน้อย ก็ประเสริฐเลิศล้ำด้วยสติและปัญญาคือเห็นความไม่เที่ยง ของความคิดแห่งตน แห่งใจแห่งจิต อันนี้คือปัญญา นี่คือญาณะ นั่นคือผู้รู้เครื่องรู้ และก็รู้ด้วยความบริสุทธิ์ด้วย ไม่ได้ปรุงแต่งสิ่งใด และไม่คิดว่าจะได้อะไร และไม่มีตัวตนที่ไปเป็นอะไร คือสักแต่ว่ารู้แล้วก็วางเอาไว้ นี่คือแนวทางการภาวนา ในทางสายกลาง อันเรียบง่ายที่พระคุณเจ้าได้เพียรปฏิบัติ แล้วก็มาบอกต่อส่งต่อ เป็นธรรมทานด้วยความบริสุทธิ์จากใจปรารถนาจากใจอย่างสุดซึ้ง ด้วยความเมตตาหวังให้ท่านทั้งหลาย ผู้เป็นพุทธบริษัท ผู้เป็นลูกของพระศาสดาดังฆราวาสน้อย ได้นำไปเพียรประพฤติปฏิบัติที่บ้านของเราที่กายวาจาใจของเรา ที่ตัวที่ตนที่ทำงานทุกกิริยาอาการ ไม่ต้องรอมาวัดกับพระคุณเจ้านะ วัดจิตวัดใจด้วยการปฏิบัติตลอดตั้งแต่ตื่นขึ้นจนหลับนอนใช้ชีวิตตามปกติเพิ่มเติมคือมีสติ ศีลคือเครื่องระลึกให้เรามีสติ ศีลคือเครื่องป้องกันเราทั้งหลาย จงใช้ศีลให้เกิดประโยชน์ จงมีสติในศีลเพื่อนำไปสู่สมาธิ อันเป็นสัมมาสมาธิคือการตั้งมั่นในความดี แล้วหล่อหลอมต่อยอดสติกับสมาธิเข้าด้วยกันรวมเป็นหนึ่ง ส่งต่อไปถึงญาณปัญญา คือผู้รู้ที่บริสุทธิ์ ตัวรู้ที่บริสุทธิ์ ที่สุดของผู้รู้คือ รู้ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนที่เราจะบังคับได้ จึงขออนุโมทนากับรูปพระศาสดาทุกทุกท่านสาธุการเทอญ